เฉาก๊วยโอเลี้ยง สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้เราจะปลูกมะละกอกันค่ะ นี่ พี่ต้อยขุดหลุมแล้วนะ เดี๋ยวขุดหลุม มะละกอพันธุ์ลูกยาวใหญ่ค่ะ นี่ก็เตรียมน้ำจุลินทรีย์มานะคะ นี่ค่ะ น้ำจุลินทรีย์ใส่แล้วค่ะเนี่ย แดง รดโคนหลุมนะคะ รดโคนหลุมก่อน มะละกอนี่ มะละกอที่เพาะนี้เราก็เพาะไว้อยู่นะ เดี๋ยวเราขุดไป ลงหลุมเลย โอ้ กระถางมันไม่ค่อยดีอยู่ เดี๋ยวค่ะป้าแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวปลูกมะละกอนะคะ นี่ค่ะ เอาดินเก่าใส่ ของมาขายเยอะเลยนะ แล้วก็เอาดินใส่ก้นหลุมนะคะ เนี่ย ก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ <laughs> เวลารถมาขายของหมาแถวนี้จะหอนนะ <laughs> หอน นี่ค่ะ เราก็ปลูกแล้วนะคะ รดด้วยน้ำจุลินทรีย์ พันธุ์ลูกยาวลูกใหญ่นะคะ มะละกอประโยชน์ทั้งต้นนะ กินสุกก็ได้นะคะ กินดิบตำก็ได้ แกงทำกับข้าวก็ได้นะคะ ใบนี่เขาบอกต้มก็เป็นยา รดจุลินทรีย์หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปลูกอีกนะคะ นี่ค่ะ เพาะพันธุ์ไว้หลายต้น ค่ะ คลิปสั้นๆนะคะ พามาปลูกมะละกอ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ บาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thanks for watching. ปลูกมะละกอกันค่ะ เดี๋ยวปลูกอีกสองหลุม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เลิฟ